同学们，体育课来了。สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาพละศึกษามาแล้วค่ะ老师叫梁老师，老师是你们的体育老师，老师是梁老师นะคะ今天我们一起学运动วันนี้พวกเรามาเรียนเรื่องกีฬากันค่ะ第一，乒乓球，你们跟老师读。乒乓球 เทเบิลเทนนิส 乒乓球用具第一是乒乓球อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิส หนึ่ง คือลูกปิงปอง你们跟老师读乒乓球ลูกปิงปอง乒乓球用具第二是乒乓球拍อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิส สอง คือ ไม้ปิงปอง你们跟老师读乒乓球拍ไม้ปิงปอง乒乓球用具第三是乒乓球桌อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิส อันที่สามคือ โต๊ะปิงปอง你们跟老师读乒乓球桌โต๊ะปิงปอง第二羽毛球แบดมินตัน你们跟老师读羽毛球แบดมินตัน羽毛球用具第一是羽毛球อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นกีฬาแบดมินตัน หนึ่ง คือ ลูกแบดมินตัน你们跟老师读羽毛球แบดมินตัน羽毛球用具第二是羽毛球拍อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นกีฬาแบดมินตัน สอง คือ ไม้แบดมินตัน你们跟老师读羽毛球拍ไม้แบดมินตัน羽毛球用具第三是羽毛球场อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นกีฬาแบดมินตัน สาม คือ สนามแบดมินตัน你们跟老师读羽毛球场สนามแบดมินตัน 今天连老师让你们做选词题 วันนี้เหลียง老师ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด โดยให้เลือกคำตอบให้ถูกต้อง ถ้าหากว่าเสร็จแล้วให้ส่งในกลุ่มส่งงานวิชาพละได้เลยนะคะ 今天内容结束了，再见。